ข่าวแรกของเรานะคะก็นับว่าเป็นความสูญเสียของวงการบันเทิงไทยอีกครั้งนะคะกับการจากไปอย่างกระทันหันของผู้กำกับชื่อดังเฉลิมวงศ์พิมพ์ค่ะ นับว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการภาพยนตร์ไทยเลยนะคะที่ได้สูญเสียผู้กำกับชื่อดังเฉลิมวงศ์พิมพ์ไปอย่างกระทันหันในวัย 51 ปีค่ะโดยทางบัณฑิตทองดีผู้กำกับภาพยนตร์นะคะได้โพสต์ Facebook แจ้งข่าวแล้วก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ผู้ที่เข้ามาถามถึงสาเหตุการเสียชีวิตค่ะก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากหัวใจวายนะคะหลังไม่ได้ไปกองละครแล้วก็มีทีมงานไปตามก่อนจะพบว่าเสียชีวิตแล้วค่ะสำหรับเฉลิมวงศ์พิมพ์เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไทยร่วมสมัยนะคะที่มีผลงานโดดเด่นหลากหลายแนวเลยค่ะทั้งแอคชั่นตลกและก็สยองขวัญอาทิล่าระเบิดเมืองเจ็ดประจันบานนะคะคนไฟบินหลวงพี่กะอีปอบเป็นต้นนอกจากนี้ยังได้กำกับภาพยนตร์กับทางโมโนด้วยค่ะทั้งเรื่องโจรปล้นโจร The Kill List ล่าล้างบัญชีนะคะแล้วก็ล่าสุดกับ The Cleaner ล่าล้างบาปที่เข้าฉายทาง Monomax ค่ะ สำหรับพิธีสวดอภิธรรมจะมีขึ้นที่วัดลาดพร้าวศาลา 6 นะคะโดยจะมีพิธีรดน้ำศพในวันพรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกาทางกอสซิบซาบันเทิงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวในครั้งนี้ด้วยค่ะ